สวัสดีครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้าน ขอเสนอ การแต่งพุ่มและปักชำกิ่งไม้มงคล มหาเฮงใบด่าง นี่คือไม้มงคลต้นมหาเฮงใบด่างนะครับ เป็นไม้มงคลที่ควรปลูกนะครับ ส่วนใหญ่นักเล่นไม้มงคลก็ชอบปลูกคู่กับช้อนเงินช้อนทองนะครับ สำหรับต้นนี้เราก็ปลูกไว้ในบ้าน ได้สองปีกว่าๆแล้วนะครับ วันนี้ได้โอกาสดีนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะพาทุกท่าน มาตกแต่งกิ่ง นะครับ โดยการ ตกแต่งพุ่มให้เขาสวยและก็โปร่งนะครับ เพื่อที่จะ นำกิ่งที่เราตกแต่งนะครับไปปักชำต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เราต้องการที่จะให้เขาเป็นพุ่มขึ้นข้างบนนะครับ ข้างๆนี้ เราก็จะ เอาออกนะครับ กิ่งนี้ก็จะเอาไปปักชำต่อนะครับ เมื่อสังเกตดูในกระถาง โดยละเอียดนะครับ จะรู้สึกว่า โคนเขา อยู่ในกระถางลึกไปนะครับ นี่ครับ มีพื้นที่เหลือตั้ง สี่ห้า นิ้วนะครับ งั้นเราก็จะ ยก ให้เขาสูงขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ โชว์โคนต้นให้เด่นสง่ากว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการเพิ่มดินนะครับ โดยยกออกมาก่อนแล้วก็เพิ่มดินนะครับ ดูต้นเขาก็สวยนะครับ แต่มันอยู่ในกระถางลึกไปหน่อยเดี๋ยวเราจะหนุนข้างล่างขึ้นมาอีกทีนึงครับ เราก็จะลองก้นกระถางด้วยเศษ หญ้าแล้วก็ขุยมะพร้าวก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอา ปุ๋ยดินลงนะครับ เมื่อลองแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะยก นี่ใส่เลยนะครับ เราก็จะได้ต้นที่ดูสูงเด่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ สูงเด่นก็ balance ขึ้นนะครับ ดูสวยนะครับเดี๋ยวจะแต่งกิ่งที่ แต่ตายแล้วก็กิ่งที่ เล็กๆออกนะครับ สำหรับกิ่งนี้สามารถที่จะเอาไปปลูกเป็นต้นได้เลยนะครับ สวยครับ มีรากด้วยนะครับ แต่ตกแต่งแล้วนะครับ สวยสูงโปร่งนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรา ตกแต่งต้น พุ่มเขาเรียบร้อยแล้วก็จะ ดูสวยนะครับ เป็นต้นนะครับ ดูสูงเด่นดีนะครับ สำหรับกิ่งนี้นะครับ สำหรับกิ่งนี้เราก็จะเอาไปปักชำนะครับ เพิ่มเติมนะครับจะได้ขยายให้หลายๆต้นนะครับ ก่อนอื่นเราผสมดินก่อนนะครับ เพราะดินที่ได้มาจากตลาด โดนน้ำแฉะมากครับ เลยต้องผสมกับดิน ธรรมดาดูก่อนนะครับ นี่คือกิ่งที่เรา แต่งเรียบร้อยเราจะปักชำนะครับ นะครับบางอันก็มีบางกิ่งก็มีรากมาด้วยนะครับ นะครับ จะตัดใบออกให้เหลือน้อยที่สุดนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับผมจะลอง ชำยอดดูนะครับ ปักไปทั้งใบลักษณะนี้ว่าเขาจะติดไหมนะครับ แต่ทดลองดูนะครับเพราะเสียดายนะครับอย่างนี้จะปักทั้งทั้งใบทั้งยอดดูนะครับเหมือนกับ พวกเหมือนกับปักชำยอดมะนาวอย่างนี้นะครับ จะลองดูนะครับเพราะว่า เขาเป็นตระกูลต้นไทรเขาน่าจะติดง่ายนะครับ ทดลองดูนะครับ เอาดินลง ถุงไปก่อนนะครับ เรามาลงเพิ่มเลยนะครับ ได้มาแล้วก็เสียบลงไปเลยครับ โอเคครับได้แล้วนะครับ เราก็จะ รวมไว้ในถุงเพาะชำนี้ก่อนนะครับเป็นส่วนรวมนะครับ เมื่อเขามีรากแล้วนะครับ เราค่อยแยก ลงกระถาง ใหญ่ทีหนึ่งนะครับ อันนี้พิเศษนะครับจะไม่ เอาใบออกนะครับจะลองปักชำทั้งยอดดูนะครับว่าเขาจะติดไหมนะครับ ส่วนที่เหลือนี้ก็จะ ชำน้ำดูนะครับ แล้วมาอัปเดตดูครับว่าจะได้ผลหรือว่ายังไงนะครับ เกษตรในรั้วบ้านวันนี้นะครับ ก็ นำเสนอก็จะมีตั้งแต่ ชำกิ่งนะครับ ลงดินนะครับ แล้วก็ ชำกิ่งในน้ำนะครับ มีทั้งตัดใบออกส่วนหนึ่งแล้วก็มีทั้ง ไม่ตัดใบเลยนะครับลองชำยอดดูนะครับ ยอดเล็กๆเราก็ไม่เอาออกนะครับยอดเล็กๆเราก็ไม่ทิ้งนะครับเราก็ลองชำดูนะครับ ได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับก็นำเสนอ สาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปลูกนะครับไม่ว่าจะปลูก ไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวในรั้วบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาสและมีจังหวะ เกษตรในรั้วบ้านก็จะปลูกนะครับอย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรในรั้วบ้านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ